อัปเดตชีวิตจากยูทูบเบอร์มาเป็น วี เจ สตรีมเมอร์หนึ่งวันทำอะไรบ้าง ตื่นมาก็มืดแล้วครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้ว มื้อเช้าครับ ก็ต้องเติมพลังด้วยไก่นี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้คืนนี้ผมมีเต้นไง นัด วี เจ เต้นไว้นะครับ ผมมีสองอย่างนะ ก็คือมี วี เจ เต้นนะครับ เต้นตามระบบเลย แล้วก็เป็นอ่าสตรีมเมอร์นะครับ อันนี้คือได้อีกศาสตร์หนึ่งนะ ก็คือมีสอง way วันนี้มาเต้นนะ รอบประมาณห้าทุ่มนะครับ นัดแฟนคลับไว้นะครับ คือผมไม่ได้ถ่ายลง YouTube นานมากนะครับเพื่อนๆ ไปอยู่ใน TikTok นานไง เออวันนี้เดี๋ยวถ่ายอัปเดตชีวิตหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง มึงสบายดีไหม เดี๋ยวพามาดูชีวิตหนึ่งวันของผมนะครับว่าวันๆเนี่ยเจออะไรบ้างนะ แต่ขอเติมพลังกินข้าวก่อน หิวนะฮะ ตื่นมาก็หกโมงเย็นแล้วอะโอ้โห มีอะไรกินบ้างอะตลาดปิดหมดแล้ว ต้องกินไก่นะฮะ ถ้าไม่มีโปรตีนนี่คือแบบว่าเดี๋ยวเต้นไม่สุดไง เดี๋ยวเอวไม่พิ้วอะไรเงี้ย เออ ก็เอาจริงนะคนดูคือไลฟ์สไตล์ชีวิตผมคือเปลี่ยนไปเยอะมากเลยฮะ เมื่อก่อนแบบทำทำงานใช่ไหมก็ตื่นกลางวันอะไรเงี้ย แต่ตอนตั้งแต่ผมมาเป็น วี เจ สตรีมอะไม่รู้จักกลางวันแล้วฮะ นอนเช้าฮะ แล้วก็ตื่นเย็น พี่นะคือ I am a Batman you know ดูขอบตาพี่ด้วย อัศวินรัตติกาลเนี่ย you know ผมไม่ได้นอนดึกครับ ผมนอนเช้านะฮะ รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรา active ดี บางคนก็อาจจะมองว่าทำไมพี่คึกจัง ทำไมพี่ดีจังเวลาผมไลฟ์อ่ะ พี่ไม่นอนเหรอ อ๋อ ผมนอนเช้าฮะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ได้เวลาเตรียมไลฟ์สดแล้วครับเพื่อนๆ อิ่มแล้ว ตอนนี้มีพลังแล้วนะครับ เนี่ยผมเซตระบบไลฟ์เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับก็เดี๋ยวผมไลฟ์สด TikTok นะ วันนี้เรามาเต้นนะครับ เซตเพลง เซตอะไรเรียบร้อยแล้ว ฝากไปดูได้นะครับ เอกอีแรมบี้นะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไลฟ์ก่อนนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะลงกี่โมงนะครับ อะไรก็หยุดไม่อยู่ฝากเคาะจอเคาะใจกันหน่อยได้ไหมอะทุกคน
อยู่แล้วไม่ต้องนึกถึง
เฮ้ย โอ้โหปืนมา ปืนมา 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 เฮ้ย
เรื่องรัก
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแรงมันหายเข้าไปปาดเข้าไปทางเล็ม
ขนาด
โอ้ โอ้มา คุณแม่บอก เฮ้ย โอ้ ดีเจ ดีเจ แค่ เฮ้ย
พักสายตา
โอ้โห
คนดี ใจ
ได้พักละ
โอ้โห
เข้าใจ
อีกลูกหนึ่งเดียว โอ้กาแล็กซี่อีกลูกหนึ่ง หนึ่งขอบคุณมากหนึ่งสองสามเข้ามากันสามพี่น้อง อะไรเงี้ย เฮ้ยพี่อาร์ตโอ้โห ปาวานปาวานมา โอ้ขอบคุณมากครับ เท่าไหร่ทุกคนดู ห้าสิบอันนะ ห้าสิบอันห้าสิบอัน ค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากขอบคุณจากใจเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเล่นเกมนะฮะเจอกันพรุ่งนี้กินเฮลนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเกมใหม่นะ โอ้ย ไลฟ์จบแล้วฮะวันนี้แบบมีพลุด้วยพิเศษนะครับนี่สภาพหลังจากที่เราไลฟ์เสร็จเก็บงานครับเล่นเองเก็บเองครับนักเลงพอนะเฮ้ยแต่คนชอบนะวันนี้ผมรู้สึกว่ามันคนชอบนะฮะเดี๋ยวต่อไปผมขอไปเก็บห้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวล้างหน้าล้างตานิดนึงเดี๋ยวไปดูว่าผมทำอะไรต่อนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเก็บแปะ ปกติเต้นก็โอ้โหมีงานงอกเพิ่มไงโอเคไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทำได้ เก็บจ้ะ มาช่วยกันเก็บสิตากล้อง ไฟแช็กน้ำมันหมดไปเนี่ย อืมกลิ่นหอมฉุยนะฮะอันนี้นะครับทุกคนเป็นไวเศษกับไม้กฤษณานะครับก็คือผมใช้ประจำเลยพอหน้าฝนแล้วห้องมันอับชื้นนะฮะกลิ่นมันจะอับเนี่ยดูดิผมใช้จนแบบว่าใช้คุ้มมากนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้หลายครั้งมากนะครับแล้วก็ผมมาใช้มานานแล้วก็เลยรู้สึกว่าผมติดใจชอบมันคือมันช่วยทำให้กลิ่นห้องเราเนี่ยมันหอมแล้วว่ากลิ่นพวกนี้ถ้าเป็นด้านร่างกายนะจะทำให้รู้สึกเรามีความแบบคลายกังวลมีสมาธิมากขึ้นในการทำงานนะครับกลิ่นมันอาจจะมีความหอมเย็นๆนะฮะคือไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขามีความเชื่อกันว่ามันจะช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายสิ่งที่มันไม่ดีนะครับจะดึงดูดสิ่งที่ดีดึงดูดสิ่งนำโชคมาเพื่อนๆผมแนะนำนะเวลาจะจุดพวกนี้นะครับพยายามเปิดให้ลมระบายเข้านิดนึงนะเนี่ยเปิดหน้าต่างเปิดประตูอะไรก็ได้ให้ลมมันเข้านิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการลมควันนะ อ่ะโรยทั่วห้องเลยครับเพื่อนๆ ขอให้ช่องนะครับช่องผมนะปังๆนะปังๆเฮงๆนะสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายออกไปจากชีวิตนะครับผม ต้นนี้ชื่อน้องมิกินะ ถ้าใครเคยดูเรื่องปรสิตนะฮะ ก็คือนี่เหมือนมิกิมากเลยนะ ผมก็เลยแบบผมชอบน้องน่ารัก แล้วทรงเหมือนมิกิมากเลยนะ ลองไปใส่ปากดูดิ อันนี้คือเป็น body นะครับ อันนี้เป็นปาก อันนี้เป็นตา ชินิจิ
新一。
อ่ะน้องมิกิน่ารักนะ ไปหาอะไรกินละ หิวละ ไปตลาดเช้ากันดีกว่านะครับ
ห้าสิบบาท
นะครับ
ค่ะของหนูเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ตอนนี้กล่องหนึ่งครับ
ปลาร้าค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ครับเอาถุงหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอัปเดตชีวิตผมนะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะใน YouTube นะครับ ช่วงนี้ผมไปอยู่ TikTok นะครับเพื่อนๆฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย คือผมมีแบรนด์ธุรกิจชื่อว่า erambie นะครับ อย่างที่สองก็คือผมมาเป็น วี เจ นะครับ ฝากไปดูได้ที่ TikTok นะครับ ไว้เจอกันนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามมาถ่ายอัปเดตชีวิตตัวเองแล้วกันเนาะ ถ้าคิดถึงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย แกเลียนเด้อ แกเลียนเด้อพี่น้อง น้ำพริกปลาร้าแซ่บบอกเลยว่าแซ่บนะ อย่างเงี้ยแหละ โอ้โห เซตคู่ใจนะครับ